โอ้ พระเจ้า วันนี้ฉันขับรถ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ถ้าไม่มีเบาะรองนั่งตามหลักสรีรศาสตร์นี้ เวลาแน่น โดยปกติแล้วเพื่อนๆที่ขับรถมักจะรู้ดี ตำแหน่งนี้ไม่มีความมั่นคงรองรับ แม้คุณจะมีที่รองหลัง อ่อนแอมาก รับน้ำหนักเอวของคุณไม่ไหว ขับรถทางไกลทำให้บริเวณเอวนี้ทนไม่ไหวจริง ๆ วางมันลง คุณดูนะ นี่คือที่ที่เราควรวางเอวใช่ไหม คุณรู้สึกเหมือนมีมือใหญ่คู่หนึ่ง อย่างนี้พันรอบเอวของคุณ สบายมากจริง ๆ มีสิทธิบัตรมากมาย ยังได้รับรางวัลนานาชาติมากมาย อย่าดูถูกมันเด็ดขาด เช่นสัมผัสกับส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้งหมดเป็นโฟมหน่วยความจำที่มีความยืดหยุ่นสูง คุณนั่งนานเกินไป ก็จะไม่รู้สึกแย่ ดังนั้นตำแหน่งกระดูกหางของมันยังคงตรงอยู่ นั่งแบบนี้นานๆ ตำแหน่งนี้จะสบายมาก มีความยืดหยุ่นและความแข็งแรงในระดับหนึ่ง ยังสามารถช่วยเก้าอี้ที่บ้านคุณที่ไม่มีพนักพิงได้ ยังมีเก้าอี้ บนโซฟา นั่งบนพื้นโดยเฉพาะบ้านที่มีคุณแม่ที่มีลูกควรเตรียมไว้สักอัน ถูกเรียกว่าเครื่องให้นมบนอินเทอร์เน็ต บ้านไหนที่มีลูกเขียนการบ้านหลังค่อมบ้าง ซื้อให้ลูกสักอัน
ทำไมการนั่งเป็นเวลานานจึงต้องใช้เบาะรองนั่งที่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่วิธีใช้เบาะรองนั่งที่ถูกต้อง เอวอยู่ในสภาพลอยตัวตลอดเวลา เป็นเวลานาน ปวดเอวและปวดเมื่อย นี่คือการใช้เบาะรองหลัง อบระสะโพกและเอวอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือเบาะรองหลังที่คาดเอว การออกแบบตามหลักศิลศาสตร์แบบ เอส ที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถเข้ากับส่วนโค้งของเอวได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศเด็กเล็กหรือคุณแม่ สัมผัสความสะดวกสบายจากเก้าอี้เพื่อสุขภาพได้ทุกเวลา สิ่งสำคัญคือใช้ memory foam ที่มีการเด้งกลับสูง นั่งนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บก้น ยังไงก็ตามของสิ่งนี้ยิ่งซื้อมายิ่งได้ใช้เร็ว ตอนนี้โรงงานมีโปรโมชั่น สั่งซื้อทันทีรับส่วนลดพิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบก็กดดูวิดีโอเลย